ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ จะพามาตัดแต่งกิ่งนะครับ ก็ได้ตัดไปแล้วนะครับทำการตัดไปแล้ว ก็จะเหลือแต่งอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ เหลือไม่มากนะครับ แต่ก็ ถ่ายให้ชมดูกันนะครับ เพราะว่าในหน้าฝนนะครับ เชื้อราก็จะมากับช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ เลยต้องได้แต่งนะครับ แต่งกิ่ง เพื่อให้โล่งแล้วก็ ให้แสงแดดเข้าถึงนะครับ เพื่อจะได้ลดการเกิดเชื้อรานะครับสำหรับ การแต่งกิ่งนะครับ ก็เป็นประโยชน์อีก อย่างหนึ่งนะครับสำหรับการป้องกันนะครับ ดูช่วงปลายๆนะครับ ลำต้นต้นนี้นะครับผมยังตัดไม่ถึงนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยเอาบันไดมาตัดนะครับ ส่วน ข้างล่างก็คือใบที่เราตัดลงมานะครับ จะคุมโคนไว้เลยนะครับ ก็ไม่เอาออกนะครับผม สาเหตุที่ต้องตัดนะครับ เพราะว่า ในช่วงฤดูฝนก็ มันจะเป็นช่วงที่ ความชื้นเยอะนะครับ ก็เลยต้องตัดเพื่อทำให้กิ่งมันโล่งนะครับผมสำหรับต้นนี้ก็ ต้องตัดอีกนะครับ ก็เอาที่ พอเหมาะนะครับผม กิ่งไหนที่คิดว่ามัน ไม่บังก็ไม่ต้องตัดนะครับ ตัวไหนที่บังแสงเพื่อนก็ ทำการตัดออกได้เลยนะครับ ก็จะตัดให้โล่งๆเลยนะครับผม สำหรับต้นของผมนะครับ แต่ว่าที่อื่นผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำยังไงนะครับ แต่ของผมก็คือตัดโล่งเลยนะครับ เหลือไว้เล็กน้อย หวังว่าคงจะรอดนะครับ น่าจะไม่ตุยนะครับผม เพราะว่า ตัดแบบโล่งโปร่งเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ก็ เอาออกแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ได้เอาออกเยอะนะครับ เพราะว่าใบไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับ ก็เพิ่ง รักษานะครับ เอาออกนิดเดียวนะครับ มาดูอีกต้นนะครับ ต้นนี้ก็ออกเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าใบค่อนข้างจะหนานะครับต้นนี้ ก็ได้ทำการตัดไปแล้วนะครับ ก็ ยังมีเป็นบางจุดนะครับที่ต้องตัดอีกนะครับ เพราะว่า เราก็ค่อยๆดูไปนะครับว่า มีตรงไหนที่ยังบังแสงเพื่อนอยู่นะครับ เพราะว่าเราจะได้ตัดออกเพื่อ ลดการเกิดเชื้อรานะครับ เพราะว่าความชื้น ที่มากับช่วงหน้าฝนนะครับ จะเป็นบ่อเกิด เชื้อรานะครับ เป็นตัวนำพาเลยนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศชื้นนี่คือเหมาะมากเลยนะครับสำหรับเชื้อรานะครับผม สิ่งที่ต้นทุเรียนกลัวที่สุดนะครับ ก็คือเชื้อรานะครับ แล้วก็ โรคที่มากับช่วงฤดูฝนนะครับ สิ่งที่ทุเรียนกลัวนะครับ ก็ ค่อยดูแลไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรยาก แต่ก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ ถ้าเราดูตลอด แต่ที่แน่ๆต้องต้องดูตลอดนะครับ แต่ละวันนะครับ สำหรับต้นทุเรียนนะครับ ต้นเล็กๆ ยิ่งต้องดูประคบประหงมเลยนะครับสำหรับต้นทุเรียนนะครับผม เท่าที่ผมได้ปลูกมานะครับสำหรับพื้นที่อื่นก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า สำหรับพื้นที่ของผมก็ ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะปลูกไม่ได้เลยนะครับ ต้องได้เข้ามาดูแลทุกวันนะครับสำหรับต้นทุเรียนนะครับ บางครั้งผมไม่ได้เข้าสวนนะครับ สองวันถึงสามวัน เพราะว่าฝนตกอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้เข้ามารด ปรากฏว่า โรคนะครับ เชื้อราขึ้นแล้วนะครับ เร็วมากนะครับสำหรับเจ้าเชื้อรานะครับ เช่นราสนิมนะครับ ตัวดีเลยนะครับสำหรับราสนิม ขึ้นแล้วก็ ทำให้กิ่งแห้งใบหล่นร่วงเลยนะครับ สำหรับตัวเจ้าราสนิมนะครับ เพราะเหตุนี้นะครับ เราจึงต้อง ทำให้เขาโล่งเพื่อให้เขาแห้งเร็วนะครับ ไม่ให้ความชื้นอยู่กับเขานานนะครับ ก็จะลดไปได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็ยากันราขาดไม่ได้นะครับ เราต้อง พ่นประจำนะครับ แต่ก็ไม่บ่อยนะครับ เราจะไปเน้นตรงที่ถ้าเกิดแล้วเราค่อย พ่นซ้ำๆนะครับ สองสาม วันครั้งนะครับ สำหรับ ถ้าที่ยังไม่เกิด ก็นานๆค่อยพ่นก็ได้นะครับผม แต่ก็อย่าปล่อยให้เกิดดีกว่านะครับ ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ปูนขาวนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ปูนขาว เอาไปทาตรงที่เราตัดนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ไม่ให้เข้าลำต้นนะครับ สังเกตดูนะครับ ที่เราตัดไปนะครับ จะมีน้ำออกมานะครับ เราต้องทาไว้นะครับ เพราะว่าเชื้อราเข้าง่ายมากนะครับสำหรับการที่เราตัดแล้วเราไม่ทา เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ถ้าหน้าแล้งก็ไม่ทาก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะตามเก็บตัวที่เราตัดนะครับ แต้มไว้ทุกจุดนะครับผม ก็จะพยายามทาให้ทั่วที่สุดนะครับ ก็จะทาทุกจุดนะครับที่เราตัดไปนะครับผม สำหรับปูนขาวนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วก็อีก สองสาม วันผมก็น่าจะได้มาพ่นเพิ่มอีกนะครับสำหรับยากันเชื้อรานะครับ เพราะว่าเริ่มเห็นเป็นราสนิมเริ่มมาแล้วนะครับสำหรับต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้ตอนนี้นะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็พ่นไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมาพ่นซ้ำอีกนะครับ ประมาณสองวันนะครับ เพื่อจะได้รักษาเข้าไปด้วยนะครับผม แต่ก็ยังเป็นไม่เยอะนะครับ เพิ่ง เพิ่งเริ่มนะครับ เพิ่งเห็นนะครับ ก็ค่อยๆดูแลกันไปนะครับ ก็ตัดแต่งกิ่งไปด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างทุลักทุเลนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งจับกล้องนะครับ อีกมือหนึ่งก็ทานะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะครับผม ก็ทาไปให้ทั่วนะครับ ตรงที่เราตัดไปนะครับผม ก็ตัดแล้วก็กิ่งเริ่มโล่งแล้วนะครับผม นี่ก็คือปูนขาวนะครับ ก็ไม่ได้แต่งกิ่งมาก็น่าจะครบปีหนึ่งพอดีนะครับ เพราะว่ามันไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้ค่อยได้แต่งนะครับ แต่มาปีนี้ก็ใบค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยถือโอกาสตัดแต่งซะเลยนะครับผม ก็ก่อนแต่งนะครับ ก็สภาพนะครับ นี่คือหลังนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณครับผมสำหรับการเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ